สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกนะครับกับแอดหนุยคุยเรื่องหวย วันนี้จะพาท่านมาพบกับ บทสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายของ ยี่สิบห้า ชุดบน แต่ก่อนจะไปรับชมฝากคำเตือนสักนิดหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลนี้ทำขึ้นมาเพื่อ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นไม่ได้หมายความว่าแม่นเวอร์หรือถูกต้องอะไรมากมายนะครับ อยู่ในเกณฑ์ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หวยของผม มาเจอกันวันนี้ปลายเทอมนะครับ ติวเข้มก่อนเข้าห้องสอบ นั่นก็คือสรุปฟันธง ยี่สิบห้า ชุดบน วางตัวเลขหลักสิบไปที่ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า บนนะครับ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ ส่วนหน่วยอยู่ที่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก นะครับ นี่นะ นี่นะ โดยวาง สาม มาที่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด นะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก แล้วก็ เก้า แปด นี่คือความน่าจะเป็นสูงสุดในงวดนี้นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับนี่ สอง ห้า หก และแปด ของแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ตัวเลขที่แอดหนุ่ยจะนำมาเสนอ เป็นผลงานนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับนี่ งวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกแปด นะครับ หวยออกไปที่ หกสี่หก เลขวิ่งมันเข้าด้วยกันนะมัน วิ่งมันชนกันเองคือหกสี่สี่หกนะมันแม่นนะ มันแม่นมากแต่ว่า ดีมันไม่เป็นสามสี่หกอ่ะนี่มันเป็นหกสี่หก หลักสิบกับหลักสิบมันชนกันเองมันฟันกันเอง ดังนั้นจึง ต้องปรับสูตรใหม่นะผมดึงมาใหม่ เพื่อที่จะให้เกิดความน่าจะเป็นสูงสุด วันนี้วางหลักสิบไปที่สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ค่อนข้างชอบ มากเลยทีเดียวนะครับ ตัวหนังสือที่อยากจะนำมาเสนอนะ สำหรับงวดนี้ อยากจะให้ดูของ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะอยากจะให้ดูไปตรงนี้สักนิดหนึ่ง จุดเด่นเน้นบนของเขาอยู่ที่ยันแดงนะครับ ผมนำเสนองวดที่หนึ่งกันยากรนะ หนึ่งกันยามาที่ศูนย์ห้าหก มาชนฝั่งนี้คือเลขห้ามันออกไปที่สามห้าหกของชูชกเขา เน้นบนนะเน้นบนเท่านั้นนะครับ งวดต่อมาเป็นงวด ที่สอง สิบหกกันยา ไปที่ยันแดงนะครับนี่ สามสี่เก้าชนฝั่งนี้หรือเปล่าชนสามนะแต่ไม่มาสามนะ มาที่หก สี่หก สองฝั่งนี้ เชื่อได้นะว่ามี อีกอันหนึ่งงวดที่จะถึงนี้เองนะงวดที่หนึ่งกันยา อยากให้ชมไปที่ยันแดงเช่นเคย งวดนี้มาที่หนึ่งห้าและศูนย์นะครับ ยังไงก็มีนะตัวนี้ยังไงก็มี ลากมาฝั่งนี้นะมีห้านะชนกับห้านะ ถ้าชนกับห้างวดนี้ห้าอยู่ที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหกห้าแปดนะถ้าห้ามานะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เขาดึงห้ายังไงเขาดึงห้าสี่ห้าเจ็ดนะเขาดึงห้าสี่ห้าเจ็ดนะงวดนี้นะ นี่คือตัวเด่นของ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยังคงเป็นเลขห้านะ พอนายกนะครับ นำเสนออีกสักเล่มหนึ่ง ลองไปที่ จีปัว ให้ดูสักสองสามเล่มเท่านั้นนะ มาดูงวดที่หนึ่งกันยางวดที่หนึ่งกันยาหวยออกไปที่ ห้าหก สามห้าหก กับสามหนึ่ง ห้าหกนะเลขหน้าปกนะ ห้าหกไม่มี แต่ตัวที่อยากนำเสนอกำลังกลับมาเดินดีนั่นก็คือเลขวิเคราะห์นะ ห้ากับหกนะครับห้ากับหก อีกจุดหนึ่งนะ ที่ เฉพาะบนนะ ห้าหกนะห้าหกนะ ขุนพันธ์ และออนไลน์นะครับ สี่เจ็ดหกนะ สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดหกออกไปที่ สามห้าและหกนะครับ นี่คืองวดแรก งวดที่สองนะ งวดที่ผ่านมานี่เองหวยออกไปที่ห้าแปดนะ แล้วก็หกสี่เลขหน้าปกนะเอาเลขหน้าปกนะ ห้าแปดแล้วก็หกสี่ หกแปดเก้าหนึ่งหกแปดเก้าหนึ่งออกสี่หก ไปดูวิเคราะห์หน่อยดูหน้าวิเคราะห์ สี่หก หกอยู่ตรงนี้นะแล้วสี่มาอยู่ตรงนี้เป็นสี่หก อีกจุดนะ อยากจะให้ชม นี่นะหกนะ ไม่ได้วงให้ทำไมผมวงที่หกนะ นี่นะผมเอาตัวนี้เป็นตัวยืนนะ หกแปดเก้านะหกแปดเก้า หกแปดเก้ามาอยู่ทางนี้มันก็เป็นหกแปดเก้าแต่มาดูตรงนี้มีหกเลยนะ ตรงนี้เป็นหกนะตรงนี้เป็นหกนะออกสี่หก นะครับ เปลี่ยนจุดนะครับเปลี่ยนจุดนะ แปดเก้าศูนย์ห้า ดูแปดเก้าศูนย์ห้าอยู่ฝั่งไหน แปดเก้าศูนย์ห้า เป็นไปได้ก็อยากจะให้มอง ห้ากับเก้านะอยากให้มองห้ากับเก้า ถ้าหลุดห้ากับเก้าจะเป็นสาม สี่ เจ็ดที่ศูนย์ กับแปด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูเฉพาะเล่มนี้นะ ถ้าดูเฉพาะเล่มนี้มันก็จะมาที่สามศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมาเป็นห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หกเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปวางใจนะ <laughs> ลองดูข้างในก่อน แปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์ห้า มันอยู่ที่ตรงนี้นะ ลองดูว่าตรงนี้จะเข้าไหม เน้นห้านะเน้นห้านะ มาดูด้านหลัง มันมีห้านะ ติดแปดอยู่นะแปดเก้าศูนย์นี่นะแปดเก้าศูนย์ห้านะ เนี่ยตัวนี้แต่แต่ตรงนี้ ไม่เคยหลุดนะ เนี่ยแปดเก้าศูนย์ห้านี่นะ นะครับ ดูนะครับดูดีๆมีโชค นี่คือจุดที่อยากให้ดูมากๆนะ มันหลุดนะมันจะหลุดหรือไม่ มันอยู่ตรงนี้แหละ มาดูอีกเล่มหนึ่ง นะ ของฝันเป็นจริงนะครับ ดูไปงวดที่หนึ่งหน่อย งวดแรกเป็นของ ฝันเป็นจริง ประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับ หวยออกไปที่สามห้าหกกับสามหนึ่งนะเลขหน้าปกนะเดิมเดินดีนะ สามกับหกนะสามกับหก เข้าไปที่ห้าหกบนนะครับห้าหกบน และจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะจะไม่ให้ดูเยอะเดี๋ยวจะ เอฟ ซี มาใหม่จะงง เข้าห้าหกนะ เน้นไปที่หกนะเน้นไปที่หก มันมาตรงนี้เป็นห้าหกนะ นี่คือจุดที่อยากให้ดูนะ ของเน้นไปที่หกเข้าไปที่ห้าหก สามห้าหก ดูเน็ตเน็ตนะ เดี๋ยวจะได้ถูก <laughs> แต่ดูเยอะ ต้องเก็บไว้เป็นข้อมูล งวดวันที่หนึ่งกันยานะมาที่สี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ดนะวงไว้ก่อนนะ เพราะเขาออกหกสี่หกนะเนี่ย อ่ะวงไว้หน่อย ลืมจุดต่างๆมาจุดที่อยากให้ชม สี่กับเจ็ด งวดนี้เขามีสองตัว สี่กับเจ็ดเลยอะนะ เนี่ย เผอิญเขาเข้าหกสี่หก คือรู้ละเน้นสี่กับเจ็ดไว้ก่อน พอเข้ามันเข้าสี่หกนะ คือเลขวิ่งเข้าเลยงวดที่ผ่านมาเข้า แต่ตัวประกบมันมาอยู่ด้วยกันนี่แหละที่มันเจ็บปวดก็คือสี่หก แต่พอมาดูตัวอาจารย์นี้หลุดนะ หลุดบน ไม่มีสี่นะมีแต่เจ็ด ขออภัยนะ จะเป็นหวัดนะฝนตกโอ้โหทุกวันเลย วันนี้แทบจะพากหนังไม่ได้เลยพากวิดีโอไม่ได้เลย มาดูงวดนี้นะ แปดกับเจ็ด วงไว้หน่อยนะ แปดกับเจ็ดอยู่ฝั่งไหนเอ่ย นี่คือแปดนะ นี่คือแปด นี่คือเจ็ดนะ ห้า จำยี่ปัวได้ไหมล่ะยี่ปัวอยู่ที่แปดเก้าศูนย์ ห้านะ แปดเก้าศูนย์ห้า งวดนี้แปดอีกนะ เนี่ยตัวนี้นะตัวนี้แปด เพราะนั้นถ้าแปดมามันจะอยู่ สามแปดสี่แปดแล้วก็เจ็ดแปด นี่ เดี๋ยวไปดูจุด จุดเน้นจุดวิ่งก่อนว่าเป็นตัวอะไร แปดกับเจ็ดนะแปดกับเจ็ด มาเข้าตัวรองนะ เขียนไว้ตรงนี้ว่าแปดกับเจ็ด พอมาตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าแปดถ้าแปดมาอยู่ที่แปดห้านะแปดสี่ แปดห้า แปดเก้า ถ้าชอบตัวนี้นะถ้าชอบแปดนะก็จะเป็นแปดห้า แปดเก้าแล้วก็แปดสี่ในนี้มีไหมแปด แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า นี่คือตัวเด่นๆที่อยากจะเอามาให้ชมนะ จำไว้นะ ทางนี้มีหรือเปล่า แปดกับเจ็ดจะเข้านะ นี่คือตัวที่ จำวันที่ผมรีวิวได้ไหมล่ะ ผมบอกถ้าถ้าถ้า แปดกับเจ็ดมาตัวที่จะมามันอยู่ที่สี่กับห้า มันจะเป็นสี่เจ็ดสี่แปดนี่นะสี่ สี่เจ็ดสี่แปด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด สี่เจ็ดเห็นไหมสี่เจ็ดไม่มีมันก็จะเหลือสี่แปดกับห้าแปดเท่านั้นนะ ง่ายหรือเปล่าหรือคิดว่าจะออกหรือคิดว่าจะออกจะหลุด นี่คือตัวเลขที่สวยมากๆอยากให้ดูจุดฟันธงอีกจุดหนึ่ง กำลังแรงขึ้นมานะครับคือแม่นจริงหุ้นไทย ดูจุดที่อยากให้ดูนะเน้นให้เท่านั้นนะ สำหรับ เอฟ ซี มา เน้นบนเลขออกไปที่ห้าหกนะ สามตัวเท่านั้นนะ เน้นหกออกห้าหก นะครับ เน้นหกออกห้าหกนะ วันที่หนึ่งกันยานะครับบนนะ หนึ่งห้าสี่ เน้นสี่ออกสี่หก เนี่ย สี่นะ คือเราดูหน้าปกถ้าเป็นหน้าปกที่หนึ่งห้า สี่นี่คือสี่นี่ เข้าตัวนี้เลยนะครับ เอาลองมาดูงวดนี้หน่อย อยู่ที่สามสี่ห้า สามสี่ห้า อยู่ไหมล่ะ นี่คือสามสี่แล้วก็ห้า ถ้าห้ามา อยู่ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่เจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามเจ็ด ดูดีๆนะครับดูดีๆมีโชคนะ อีกจุดหนึ่งอันนี้สามสี่นะ อันนี้สี่ห้าเจ็ด ชนสี่กับห้าตัวที่น่ามองที่สุด มาที่สี่ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ลองมาดูในตารางฟันธงยี่สิบห้าชุดของแอดหนุยสักนิดหนึ่ง ท่านมองเห็นเป็นตัวอะไรนะครับ นะ อยากจะให้ดูชัดๆ สำหรับงวดนี้นะ ใจผมผมมองเด่นเน้นไปที่เลขห้านะ ส่วนตัวรองอยู่ที่เลขสี่ นี่คือตัวเน้นสุดๆนะ คือสองตัวมันไม่หลุดหรอกผมว่ายังไงก็ติดนะ คือผมชอบ สอง ชุดนี้นะ ยังไงก็มียังไงยังไงก็มีแต่ว่าจะเป็น ชุดไหนเท่านั้นเองนะ ห้าอยู่ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ห้าแปด ตีเช่นกันนะผมว่าน่าจะอยู่ที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่แปดนะครับ เก้าล่ะ ผมว่าเก้าน่าจะมา ที่ เก้าสองนะครับ ส่วนสาม ถ้าเจ็ดก็จะไม่เกินเจ็ดสองนะ แต่เป็นเลขออกยาก ถ้าเป็นเลขออกยาก ผมก็เลยยกไปทางเลขสาม ตัวที่น่าจะมาของ สามแปดนะครับ นี่คือตัวที่น่าจะมานะตัวที่มาจะมา ชอบหรือเปล่าล่ะ ส่วนหลักร้อยอยู่ที่สาม สี่ ห้าแล้วก็เก้านะครับ ชุดที่ชอบเลยอยู่ที่เก้า ห้าศูนย์ กับเก้า สี่ศูนย์ นี่คือตัวที่น่ามาที่สุดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ห้า สี่ สองนะ นี่คือเลขที่มีโอกาสสูงสุดนะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะ มีข้อมูลเก็บไว้ในตัว ทั้งทั้งสอง ชอบนะ ชอบนะ ที่น่าจะมามากสุดนะสองตัวนี้นะสองตัวนี้นะ เดี๋ยวก็จะหาว่านิ้วผม เข้าไปขวางอีกแหละฮะ นี่นะใช้ดินสอก็แล้วกัน สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองฮะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยมีโอกาส มากที่สุดนะ แต่ถ้าตัวรองอยู่ที่ สามศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์มันมาอยู่เซตยี่ปัวเขานะ เซตยี่ปัวอยู่ตรงนี้นะ นี่ เซตจี้ปัวกับเด่นบนของ ฝันเป็นจริง มาชนกันเนี่ยนะ มีโอกาส นี่คือชุดที่ค่อนข้างจะ ดูดีมากๆนะครับดูดีมากๆ อย่าทิ้งนะ <laughs> อย่าทิ้งหกชุดนี้นะครับ นี่อีกชุดหนึ่ง นี่คือตัวเลขสวยๆที่อยากเอามาให้ชมนะครับ ถ้าท่านใดติดตามนะ ผมเชื่อว่าเลขมันมาจะจะมาอยู่ประมาณนี้นะ ท่านชอบหรือเปล่าล่ะ ถ้าเลยนะถ้าเลยผมว่าน่าจะมาถึง ถึงเก้านะ ถ้ามันเลยก็จะมาประมาณเก้า เจ็ดกับเก้า ถ้าเลยถ้าเลยมาเจ็ดอยู่ที่เจ็ดศูนย์นะถ้าเลยเจ็ดมาที่เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดสอง แต่มันลองไกลนะมันลองไกลหน่อย สามอยู่ที่สามแปดเนี่ยถ้ามานะ อยู่ที่ยี่ปัวเนี่ยถ้ามาตัวรองนะครับตัวกันเลยอยู่ในขั้นกันเลยแหละนะ ทางนี้นะ ตัวเดียวนี่แหละ เจ็ดเนาะเจ็ดก็จะมาอยู่ที่เนี่ยแหละเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดสองเป็นตัวกันไปแล้วนะเป็นตัวกันไปแล้ว ส่วนตัวเน้นอยู่ที่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่สองห้าสองสี่แปดแล้วก็ห้าแปด นี่คือตัวที่น่าจะมา ส่วนตัววิ่งหนึ่งสองสามเนี่ยนะ เข้านะ ขออย่าเข้า ขออย่าเข้าด้วยกันอีกเทิน <laughs> พอเข้ามาทีไรมันก็เจ็บทุกทีกลัวมันจะเข้าสี่ห้าหรือสี่เก้าเนี่ยมันจะลำบากเรานะ สี่ห้าหรือสี่เก้ายังไงก็ท่านท่านใดมีทุนทรัพย์ก็กันไว้หน่อยนะ <laughs> แต่ผมว่างวดนี้ผมเอามาสองสูตรมาตัดกันเอาตัวเด่นเลือกตัวเด่นหลักสิบนะมามามาเดิน เป็นสองสูตรแล้วก็เอาเฉพาะตัวเด่นหลักสิบดึงมาใส่ ตรงนี้เป็นหลักหน่วยนะ ที่เหลือเป็นหลักหน่วย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขสวยๆวางไว้ให้ท่านชม นี่คือแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ สรุปฟันธงโค้งสุดท้าย มีให้ท่านชมทุกงวดทุกครั้งนะครับก่อนหวยออก สี่ห้า วัน ท่านใดติดตามเข้ามาดูในแอดหนุย channal นะอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่อยู่ตรงนี้นะนี่ แอดหนุย channal พิมพ์อย่างนี้ขึ้นมาเลย ไม่หนีไปไหนแอดหนุย channal คุยเรื่องหวยความ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยฝากคำเตือนตามนี้นะไม่ได้หมายความว่าจะ แม่นเวอร์หรืออะไรหนักหนาหรอกนะแต่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามเล่นการพนันนะหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ก่อนเข้าห้องสอบท่องบทนี้เอาไว้หน่อยก็แล้วกันเชื่อว่าท่านสอบผ่านแน่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดึงเด่นเน้นหัวใจหลักของบนและล่างให้ท่านมาชม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากหลายๆสำนักเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ